โอเค company ติดดาบปลายปืน
ติดดาบ
ติดดาบ
ดาบ
ขึ้น
ติดไง
ตั้ง
กด X กด X กด X
ตั้งแนวตั้งแนวเรียงแถวหน้าหน้าสะพานแล้วเราจะวิ่ง
เดี๋ยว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 เราด้วยเราด้วยเรา
พร้อมจ้า
ด้วย
รอ
พร้อมผมพร้อม
พร้อม
พร้อม
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเราด้วยเราด้วย
เร็วเร็ว
คอมราด
พร้อมไหม
พร้อมจ้า
Keep moving.
ไปชาร์จ
รถติดเครื่อง
ใครวะเนี่ย
ชาร์จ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 
มีวิธีปรับให้ช้ากว่านี้ไหมว่าเมาส์กว่า
โอ้มาตรงนี้ที frame rate ตกเลยอะ
โอ้
ไม่เป็นไรมานั่ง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 ลงอย่าอย่าอย่าแอบอยู่หลังเพื่อนนะน่าเกลียดโอเค company เล็งปืน
ต้องแบ่งคนยืนเนี่ย
เล็งเล็งเล็ง
ไอ้ปืน
เล็งปืนเห็นแนวหินด้านหน้าแล้วหนึ่งสี่หนึ่ง
ไฟอ่ะ
ไอ้อะ
reload
ยิงไม่ออก
ยิงไม่ออก
ใครใครยิงไม่ออกอะกด Y ทีนึง
กดแล้วกดแล้ว
อ่า
เออ reload ที
เล็งเล็งเล็ง company
เล็ง
เล็งปืน
เล็ง
ไฟอ่ะ
มาเปิดกล่องอะไรให้ดู
ยิงไม่ออก
ไม่ออก
ผมยิงไม่ออกอยู่แล้ว
ยิงไม่ออกกับกด Y
ออกแล้วออกแล้ว
อ่า
ยังยังยังไม่พร้อม
พร้อมแล้วจ้า
โอเค company เล็ง
company
ได้
Waiting waiting
ไฟอ่ะ
ไปอ่ะ
ได้หนึ่งโดนหนึ่ง
โดน
ไม่โดนไม่โดน
กูมองไม่เห็น
เอ่ออยู่อีกฝั่ง
ใครเลย
เออเออทางขวาไปได้ครับ
หนึ่งสี่เจ็ดอ่ะมันไอ้นี่เยอะเลยหนึ่งสี่เจ็ดมันไอ้มันอยู่หลังแนวหินอ่ะเต็มเลย
เออเออตรงนั้น
ทางขวาทางขวาไปได้ครับ
เห็นแล้วจ้า
ขวามันเสี่ยงครับมันโล่งเกิน
มีมุมจ้ามีมุมยิง
ใครมันเปิดเพลงนรกนี่วะเนี่ย
เล็ง
ไฟอ่ะ
ไปอ่ะ
ไม่ได้ยิงโดนเว้ย
ยิงไม่ออก
อ้าวยิงโดนว่ะ
ยิงโดนไอ้ข้างหน้าเนี่ยไอ้ตรงปืนใหญ่อ่ะ
Fucking A C D C the fucking copyright
Come zone. Only come inside anime girls.
Company เล็ง
เอาแล้วเราอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เร่ง
Then the cum.
หมายถึง
โอเค
company
เร่งเร่ง
เจ้ายิงไม่โดนใครเลย reload
เร่ง
ใครมันยืนอยู่หน้าปืนวะน่ะไฟอ่ะ
ไปอ่ะ Reload จ้า
Reload
Reload
ใครมาตีกองอยู่ข้างหลังเราวะโอ้โห
จ้าอย่าเปลี่ยนมุมยิงกูไม่เห็นเหี้ยเลยเลย
ยิงยิงไปเถอะเผื่อโดน
จริงๆไม่เหอะเดี๋ยวเผื่อโดน
ยิง
มันไม่ได้ยิงหวังผลเกมเนี้ย
ก็ไปยิงไปมั่ว
มันยิงเอามันยิงเอามันอย่างเดียวเกมเนี้ย
Company เล็ง
เล็งแล้ว
เร่ง
ยิง
อ้าวใครใครยิงก่อนเนี่ย
ขอโทษผมพลาดผมพลาด
เร่งอยู่จ้า ร้อยหกสิบสี่
Company เล็ง
ร้อยหกสี่
เล็ง
เร่ง เร่ง
ไป
ไปอ่ะ ไม่โดนจ้า
โดน
ไม่โดนสักคน
ผมต้องการ mission มากกว่านี้ขออนุญาตเชียงหน่อยนะ
ได้ได้
ต้องการ mission ต้องการ mission
เยอะมากเลยอ่ะหนึ่งห้าสามสูงหนึ่งห้าสามสูงมันอยู่
ห้าสามศูนย์
เล็งไปที่เนินตรงนั้นเล็งไปที่เนิน
หนึ่งห้าสาม
เจอแล้วเจอแล้ว
เล็ง
ขอคำสั่ง เร่ง
ไป
ไปอ่ะ
ใครวิ่งตัดเพิ่มใครวิ่งตัดปืน
ไม่โดนจ้า
ช่างมันช่างมัน
ช่างมันช่างมัน
Company เล็ง
เร่ง
เล็ง
ไป
เร่ง ไปอ่ะ ไม่โดนจ้า
ยิง เฮ้ยไม่ถึง
เหี้ยอะไรเลย
Reload
กระสุนผมเหลืออีก อีกเก้านัด
ของผมเหลืออีกสิบ
เจ็ด
เหลือสิบห้านัดจ้า
ผมเหลือเก้าเหมือนกัน
โอเค Company ติดดาบปลายปืน
ติดดาบ
ติดดาบ
ดาบ
ขึ้น
ติดไง
ตั้ง
กด X กด X กด X
ตั้งแนวตั้งแนวเรียงแถวหน้าหน้าสะพานแล้วเราจะวิ่ง
เดี๋ยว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 เราด้วยเราด้วยเราด้วย
พร้อมจ้า
รอ
พร้อมผมพร้อม
พร้อม
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเราด้วยเราด้วย
เร็วเร็ว
คอมราด
พร้อมไหม
พร้อมจ้า
Keep moving.
ไปชาร์จ
รถติดเพื่อน
ใครวะเนี่ย
ชาร์จชาร์จ ชาร์จชาร์จชาร์จ
รีโหลด
ชาร์จ
ไม่ถึงเดียว
ไปซ้ายสุดโอ้ยโดนปืนใหญ่
เอก
เฮ้ยถึงถึงหน่วยเราถึง